สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว YAMAHA RD R3 Turbo Café Racer จากประเทศบราซิล Frateschi Garage สำนักแต่งจากประเทศบราซิลนะครับผมได้ทำการ Modify RD 350 LC โดยใช้เครื่องยนต์ของ Yamaha R3 เนี่ยแทนเครื่องยนต์เดิมของ RD เพื่อให้แรงเหมือนเดิมกับรถ RD นะครับที่เป็นเครื่องยนต์แบบ 2 จังหวะเนี่ยทางสำนักนะครับผมก็ได้จัดแต่งนะครับใช้เครื่องยนต์แบบของ Yamaha YZF R3 เนี่ยลงมาในตัวรถนะครับผมและทำการติดเทอร์โบให้แก่ตัวรถอีกด้วยนะครับผม ไม่เพียงแต่การติดเทอร์โบนะครับผมทางสำนักแต่งเนี่ยก็ยังทำการ custom นะครับส่วนต่างๆเพิ่มอีกด้วยนะครับ RD R3 Turbo Cafe เนี่ยยังเสริมความแข็งแรงของเฟรมนะครับผมให้มั่นคงขึ้นอีกด้วยนะครับโช้คหน้านะเป็นแบบ upside down นะครับผมที่สามารถปรับค่าได้นะครับก็คือจัดเต็มมาเลยทีเดียวนะครับผมส่วนโช้คหลังนะครับและ swing arm นะเป็นของ Triumph Daytona 675 นะครับ เบรกหน้าแบบดิสคู่จาก Brembo นะครับผมล้อแบบซี่ลวดขนาด 17 นิ้วนะครับผมท่อไอเสียทำการ custom ขึ้นมาใหม่นะครับผมเรียกได้ว่าตัวรถเนี่ยมีความสวยงามและมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งนี่นะครับผมก็เป็นแนวทางการแต่งรถแบบแนวคาเฟ่ที่ไม่เหมือนใครนะครับผมซึ่งสามารถไปเป็น inspiration ของแต่ละคนได้เลยนะครับผม เรียกได้ว่าสวยงามและแตกต่างกันไปในแบบของตัวเองได้อย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับ ผมแมทไอรายงาน